คุณค่ะ มีใครอยากซื้อลิปไหมจะได้ปักตะกร้าให้
ได้ปักยังสรุปได้ปักยัง
<laughs> ปักแล้ว
นี่บอก
มีคนซื้อด้วยปักแล้ว พี่ไอ้สวยที่สุดขอบคุณนะ
ดีใจนะได้ปักแล้ว
ได้ปักตะกร้าแล้ว
คุณปักด้วยเหรอ
ไม่แค่แฟนให้เอื้อย
คนถามมานะ
อ้อมครับ
ทุกคนรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
วันปลอบใจครับขอรางวัลปลอบใจคนละดอกนี่ไงมาแล้วน้องคุณอ้อมครับ
จริงๆมันก็ไม่ได้แก้แค้นป่ะ
พี่กระดูกครับ
มันแค่อยากเข้าแหละ
ไม่แต่มันนึกถึงเอื้อยด้วยเวลาแบบ มีคนพูดถึงเอื้อยอ่ะ
ครับละครมาแบบ
มันก็จะแบบ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
บวกแทนเรา
กดแทน feeling นั้นแบบใจชาวบ้านเหมือนกันเป็นสาวชาวบ้านเหมือนกัน
ขอบคุณพี่ม่อน น้องปูขอบคุณมากนะครับที่มาช่วยน้องปู
แล้วยังมีความเป็นพี่น้อง
เนาะ
ขอบคุณกำลังใจทุกคนเลยนะคลิปนี้มันมันมากปลาบูทอง
สภาพไม่น่า
ไปก่อนนะเราดูพรุ่งนี้ต่อได้เลย
เวอร์ชัน
ปกติแม่เขาอยู่เบื้องหลังไง
ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนวันนี้มากๆเลย
อันนี้แม่เขา
ขอบคุณฝั่งนี้ด้วยนะครับที่มาร่วมฝั่งเต้ด้วยนะครับ
จริง
เอาหัวใจไปอีกหนึ่งดวง
ผม
เราไปอยู่เองที่วางแม่
เราไม่มีหัวใจเรามีแต่หัวเถิก
ดีขึ้นหน่อย
<laughs> ขอบคุณฝั่งม่อนด้วยนะ ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมกัน ทำให้เรามีกิจกรรมได้ท
สามครั้งที่สามเรามีแววนะเรามีแววนะแสดงว่าวันจันทร์เราพอมีแววอยู่นะ
ำพอมีแววได้ตกถัง
ไม่เราเห็นภาพเราแบบ ตัว <laughs> อยู่ในแป้งพร้อมทอดอะ
รอเลย
สภาพ
แป้งกระปุกฟ้าไหมกระปุกฟ้าได้เยอะดีหรือกระปุกขาว
แป้งไหนถูกสุดวะแต่ได้เยอะ
ได้เลยได้เลยน่าจะแป้งกระปุกขาวแบบ feel หนึ่งแถมหนึ่งโปะโปะเยอะ
ขอบคุณครับ เน้นถูกไม่เน้นแพง I love you
ๆ I love you จูบูอาริกาโต
I love you เช่นกันครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกคนเลย ฝนจะตกอ่ะ
พอแล้วสามแมตช์เดี๋ยวไปก่อนละ
ขอพูดคำหนึ่งว่าฉันชนะคุณสามแมตช์รวด
ขอพูดแค่นี้ว่าวันจันทร์
ฟ้าพี่ใหม่สิฟ้า ฟ้าอย่าน้อย
ฉันจะเอาคืนตัวขาวแน่
อย่าลืมเตรียมแป้งนะได้เลย ร้านสะดวกซื้ออยู่หน้าหมู่บ้าน ง่ายมาก
ไม่เป็นไรเราจะสู้เราจะพร้อมสู้เดี๋ยวเราไป
ทากันแดดก่อน
dream team กันไปหา dream team ใหม่ก่อนอยากเป็นแบบอายจัง100 ดาวขอบคุณที่กด
ไลฟ์ไหมคะไม่รู้เลยค่ะอาจจะไลฟ์หรือยังไงทุกคนอยากให้ไลฟ์ไหมอ่ะ
ไลฟ์อะไรอ่ะที่ไหนอ่ะ
พรุ่งนี้คุณมีถ่ายปะ
มีดิแต่มีบ่าย
อ๋อเรามีแต่เช้าเหมือนเดิม
ถอยไป
ชื่อพี่ปูเป้ใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะน้องฟ้า
นี่ยาวไหม พรุ่งนี้โอ้ยมีน่าจะมีดึก100ทอมนะครับขอบคุณกำลังใจทุกๆคนด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ
อยากถอยแบบอีก
เดี๋ยวเราจะต้องลงไลฟ์แล้วเราจะไปถ่ายต่อคุณไลฟ์ต่อไหม
ก่อน น่าจะไลฟ์ต่อนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปละสตาร์ทรู้เนี่ย
โอ โอเคขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
โอเคเดี๋ยวเป้ก็เตรียมตัวไปไลฟ์เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวเข้าไปนู่นละขอบคุณพี่หลิว
เตรียมตัวไปไลฟ์อะไรเตรียมตัวไปถ่าย
อ๋อเตรียมตัวไปถ่ายแต่ภาพปากไม่ตรงกับใจ
ขอบคุณนะคะ
นี่น้ำฝนขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
When I with you
มาให้หัวใจ เอฟขอบคุณมากนะครับ
รักนะรักนะทุกคนขอบคุณค่ะ บ๊ายบายอุ้ย300,000ใจเลยอะ
อุ้ยเราแสนใจเอง ขอบคุณพี่ม่อนครับเฮ้ยขอบคุณรอดูพี่ม่อนกับพี่ปูเป้ เฮ้ยพูดถึงกันไหมนะ
ขอบคุณนะบ๊ายบาย300,000ใจเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวรอวันจันทร์รอชุบใครจะได้ชุบแป้งทอด ชุบแป้งกับทอด
ตอนเย็นเมล่าจะได้อาบน้ำได้ กลัวโดนตัวเองเหมือนกัน
ชุบแป้งทอดหรือว่าตอนเช้าไม่ล่าแบบจะเพิ่งอาบน้ำ
อ่ะดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวนัดกัน
เดี๋ยวนัดกันว่ากี่โมง
ได้ลง story บอกทุกคน
ขอบคุณนะครับ
ได้ อยากเห็นเป้ชุบแป้งทอด อุ้ยไม่เอาอ่ะ
อยากกินเป้หรือมอนพูดมาดีๆเถอะ
พี่แมงกะพรุนบอกอยากเห็นเป้ชุบแป้งทอด
พี่แบงค์พูดต้องมานี่แหละพี่ลิ้วหัวซีขอบคุณนะครับ
พี่เป้ไม่โดนแน่ขอบคุณนะนาดา
พี่นุ้ยอะไร
อุ๊ยอุ๊ยถ้าสมมุติว่าเราโดนจริงๆอ่ะ ไม่ใส่หัวได้ไหมเพราะมันสระยากอ่ะ
แป้งไงหน้าได้แต่ว่าผมไม่ต้องก็ได้นะ
เนาะหน้ากับตัวเนาะบอกเผื่อไว้ก่อน
แต่เดี๋ยวหน้างานเราอาจจะบิ้ว
ไปถ่ายแล้วไปถ่ายแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณนะ
เป็นกำลังใจนางเอกครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยว
ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับผม ก็เราอยู่อีกแป๊บหนึ่งตอนนี้ไลฟ์ได้44นาที44นาทีเดี๋ยวอยู่อีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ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  แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลงละขอสัก50นาทีไหม I love you ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่มาส่งกำลังใจให้กันหล่อมากขอบคุณนะครับส่งซอสวัสดีครับพี่ม่อนสวัสดีครับแม่มนยังอยู่ไหมเอ่ยแม่มนขอบคุณมากนะครับน้องปูด้วยน้องปูก็มาส่งพี่น้ำปูนด้วยพี่น้ำปูนกราบขอบคุณมากนะครับที่ แวะมาเป็นกำลังใจให้กันทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณมากนะครับทางนี้ฝนมาตกแล้ว400กว่าคนใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ50นาทีไวใช่ไหมเป็นยังไงบ้างโว้ย สุดยอดมาก 3-0 พูนสวัสดิ์เลย <laughs> ไม่เป็นไรเราสู้เต็มที่แล้วพี่ปู ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยววันจันทร์มาร่วมสนุกด้วยกันแต่วันจันทร์จะเดือดแน่นอนมันจะเดือดกว่านี้เยอะเพราะว่ามันมีแป้งมาพร้อมชุบแล้วก็ทอดไปด้วย เราเดี๋ยวนัดกันอีกทีว่าจะกี่โมง ไม่ได้ดูตลอดจ้าอุ้ย แต่ว่าแวะมาให้กำลังใจเรื่อยๆขอบคุณมากครับคราวหน้า วันจันทร์ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะเดี๋ยวผมจะนัดดีๆพี่น้ำฝนวันนี้พี่น้ำฝนทำงานไหมครับวันนี้มีคนทำงานไหมครับวันเสาร์พักหรือว่ามีใคร รับจ็อบทำงาน บึ้มแป้งเด้อบึ้มแป้งแน่นอนครับพี่ม่อนครับผมบึ้มแป้งแน่นอนกดติดตามให้หน่อยนะครับทุกคน พี่แมงกะพรุน ยังอยู่ในนี้ไหมขอบคุณพี่แมงกะพรุนที่ยังอุตส่าห์แวะมาส่งกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับเจ้าแมวดำสวัสดีครับทำงานก็อุ้ยทำงานเหรอสู้ๆนะครับ มอนชุบแป้งทอดพี่ต้องตาลพี่ต้องตาลต้องมาเชียร์ผมแล้วล่ะต้องมาคนละเล็กคนละน้อยเชื่อว่าเราต้อง บึ้มแป้งทอดแน่นอน <laughs> ไม่ใช่เชื่อว่าเราต้องไม่บึ้มนะ เชื่อว่าเราบึ้มแน่นอน ตกลงใครจูบนางเอกให้พ้นคำสาป ตอนแรกพูดมาซะดิบดีคิดว่า พวกเราช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเชื่อว่าเราจะไม่ได้บึ้มแน่นอนไม่ เราบึ้มแน่นอนอุ้ยพี่ธงชัยอุ้ยพี่ธงชัยอุตส่าห์มาจากฝั่งเป้สวัสดีนะครับพี่ธงชัยกราบขอบคุณมากนะครับสำหรับรางวัลปลอบใจของผมขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยววันจันทร์เรามาเล่นสนุก ด้วยกันนะครับพี่ธงชัยขอบคุณมากนะครับ ที่แวะมาแบบว่า ส่งรางวัลปลอบใจให้ผมด้วยแล้วก็ไปฝั่งเป้ด้วยไม่เป็นไรจะอยู่ฝั่งไหนเราก็รักเสมอนะครับ เพราะว่านี่เราร่วมสนุกกันนะครับขอบคุณที่โปน้อยด้วยขอบคุณพี่น้ำฝนด้วยนะครับรอดูวันจันทร์จ้าขอบคุณสนุกมากครับพี่ธงชัยสุดยอด สุดยอดมากเลยฝั่งพี่สุดยอดมากแต่ฝั่งผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาใหม่ พรุ่งนี้ได้ไลฟ์ไหมครับ ถ้าว่างก็อาจจะมาไลฟ์นะครับพี่บูอาจมาพูดคุยแต่ยังอาจจะไม่ PK หรือว่า ต้องดูอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าวันจันทร์เรานัด ขอบคุณพี่ธงชัยมากนะครับ น่ารักมากเลยโอ้โหอุตส่าห์ทั้งพี่กระพุนแมงพี่แมงกะพรุนด้วยนะที่อยู่ฝั่งนู้นก็อุตส่าห์แวะเข้ามาส่งให้ผมด้วย ไม่มีเคไม่เป็นไรโอเคครับเดี๋ยวเพื่อหาเวลามาไลฟ์พูดคุยกันนิดหน่อยแต่ผมนัดนู่นเลย บ่ายเลย พี่ธงชัยคนที่ไหนเนี่ย พูดเขมรให้ฟังหน่อยอุ้ยจะให้ผมพูดเขมรอีกแล้ว มาไลฟ์ทักทายกันใช่ไหมไม่ PK ไม่ ขอบคุณนะครับขอบคุณ พี่น้ำฝนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ โอ้น่ารักมากเลยอุ่น มันรู้สึกดีมากเลยนะฝั่งนู้น แวะมาให้กำลังใจเราด้วยโอ้ยน่ารักมากที่สุด ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณมีจุมพิษด้วยนึกว่าสโนไวท์ต้องรอดูนะครับ สวัสดีทุกๆคนเลยสวัสดีครับสวัสดีครับใครเข้ามาก็ คนบ้านบุรีรัมย์ครับพี่ต้องตาลขอบคุณนะครับไม่ชนะเป็นไรครับสนุกสนุกใช่สนุกแต่ว่าใน ก็คือแข่งเล่นๆนั่นแหละแต่ถ้า ชนะก็ดีคือในนั้นอ่ะอารมณ์ตอนนั้นอ่ะมันแบบเฮ้ยอยากชนะนะแต่พอจบแล้วเราก็เหมือนเดิมแหละครับสนุกสนานครับอันนี้กันเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมร่วมแสดงกันเหมือนแต่ ในอารมณ์นั้นมันต้อง แต่วันจันทร์ไม่ได้นะ วันจันทร์ชุบแป้งทอดนะครับ วันจันทร์มันมีอะไรมากกว่าที่เราจะเล่นเหมือนตอนนี้นะครับเพราะมันเป็นชุดปกติ ถ้าชุดนี้มันจะเปื้อนของเขาไง แต่วันจันทร์นี้ชุดปกติเตรียมเลย แพ้เตรียมตัวบึ้มเลยครับ บึ้มแป้งเลยครับมาดูว่าพระเอกและนางเอกจะโดนหรืออาจจะโดนทั้งสองก็ไม่แน่ อยากเห็นพี่ม่อนตัวขาว หรือว่าเราจะแบบเฮ้ยถ้าผมชนะผมบึ้ม แพ้บึ้มก่อน รอดูวันจันทร์นะแต่เดี๋ยวนัดกันอีกทีจันทร์กี่โมงเดี๋ยวบอกอีกทีนะอันนี้เราคุยกับเป้ไว้ในไลฟ์ว่าเอ้ยเดี๋ยวเรามาวันจันทร์ดีไหม เดี๋ยวอีกที่เดี๋ยวผมบอกนะครับ เดี๋ยวผมแชร์ให้เดี๋ยวผมบอกให้นะครับ น้องม่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่ในกลุ่มไหมพี่ปูอยู่ในกลุ่มไหม อยู่ในกลุ่มไลน์ไหมพี่มาขอบคุณนะครับบ้านกรวด บอกในด้อมได้ใช่ครับเดี๋ยวบอกในด้อมด้วยแล้วก็เดี๋ยวแชร์ใน story ด้วยว่าวันจันทร์ PK ตอนนี้กี่โมงอะไรเนี่ยกับเป้นะอะไรเงี้ยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะผมเพิ่งเดินไปเข้าห้องน้ำมาแล้วก็ขึ้นรถ แป๊บนึงครับ ไปเข้าห้องน้ำมาขึ้นรถเย็นๆหน่อยก็ดีนะครับอ๋อว่างตอนไหนบ้างทุกคนว่างตอนไหนบ้างวันจันทร์นะ มาช่วงกลางคืนมีดาต้องเจนมาไลฟ์พาภูเป้ PK 2 ต่อ 2เปิดการมองเห็นครับเฮ้ย จริงเหรอพี่ธงชัยงั้นพี่ธงชัยแบบ บอกเป้ด้วยได้ไหม ผมไม่รู้เหมือนกัน2 ต่อ 2ดาราช่อง7ประมาณกี่โมงอะครับ ช่วงกลางคืนกี่โมงครับพี่ธงชัยเฮ้ยถ้าดีมทีมเราจะพอเป็นไปได้ไหมดีมทีม เฮ้ยดีมทีมก็น่าสนใจ กี่โมงอะพี่ธงชัยเดี๋ยวผมจะได้ไปบอกเป้ ว่าเอ้ย ค่ำๆคนน่าจะดูเยอะใช่ไหม เอ้ยวันจันทร์ค่ำๆใช่ไหม ต้องไปโรงเรียน อาจจะแบบไม่ค่ำมากอย่างนี้ไหมดีเลยถ้า2-2ใช่ไหม2-2วันนี้นะขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ 4 ทุ่มมีแอนนาการ์ตูนทิชาเราจะพอสู้เขาได้ไหมพี่ธงชัย จับทีมไลท์2-2โอเค4 ทุ่มใช่ไหมครับ เดี๋ยวบอกไปคุยกับเป้ก่อนว่า4 ทุ่ม เราว่างวันไหนแต่ว่าช่วงถ่ายน่าจะ ไม่รู้วันนี้ไม่น่าได้พรุ่งนี้ ต้องดู ได้ครับสำหรับอันนี้สำหรับคนนอนดึกนะครับ ถ้าน้องๆหนูๆต้องตื่นไปเรียนก็ นอนก่อนเนาะ2มันดี2-2มันดี2มันดี2-2มัน2มันดี2-2มันดี2มันดี2-2มันดี เมื่อกี้นะครับเพิ่งไลฟ์แข่งกัน4 ทุ่มนะครับ ค้างไว้ทุกคน ค้างไหมถ้าไม่ค้างกด1ค้างกด2หน่อยครับ ทำไมคอมเมนต์หายเลยครับ ตอนนี้ อ้าวค้าง ทำไมเอ่ย เอ้า จริงเหรอ เอ้า จริงเหรอ หรอ เปิดแล้วเอาสัญญาณหาสัญญาณ หรอ เปิดแล้วเอาสัญญาณหาสัญญาณก่อน หรอ เปิดแล้วเอาสัญญาณหาสัญญาณก่อน ถ้าหายค้างหน่อยได้ไหมครับ หรอ เปิดแล้วเอาสัญญาณหาสัญญาณก่อน ถ้าหายค้างหน่อยได้ไหมครับ หายค้างหน่อยได้หายค้างอ่ะเงียวโน ทำไม สุดร้อนละ เฮ้ยผมเดินนั่นละ ค้างหรอเนี่ย หายค้างอย่างถ้าไม่หายค้างเดี๋ยวผมจะลงละ54 นาทีค้างด้วย ค้างเลยไม่น่าแกล้งนะครับ เมื่อดวงใช้ตอนเย็นจะไลฟ์พี่โทรไหมหายแล้วหายยังครับ แล้วหายยังครับ อ้าวเป็น หายแล้วโอเคเอ้ามันค้างอะไรอะเมื่อกี้ ค้างอะไรค้างอะไร แม่เมาส์คอหักแล้ว หักยาว ค้างอะไรอะเมื่อกี้
It's no share one She asked me for Westgate.
หายหรือยังครับ
I said
โอ้หายแล้วโอเคพี่น้ำฝนผมครับ จะลงพอดีเลยเกือบลงแล้วแม่ห้างมนต์ซึ่งผมครับ เดี๋ยววันจันทร์เรามีกิจกรรมสนุกสนุกนะครับ สวัสดีครับแม่ห้างมนต์ซื่น
Very good. Oh my god. Oh my god.
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับแม่ห้างมนต์ซื่นขอบคุณมากครับขอบคุณกำลังใจ ลูกศรด้วยนะครับไม่ค้างแล้วโอเค ทำไมอยู่ดีๆค้างในลบมันค้าง ตอนเย็นจะไลฟ์กับพี่โดไหมพี่โดไลฟ์เหรอพี่โดไม่ได้ไลฟ์มั้ง
E.
พี่ปูเป้ มาบอกน้องบิ๊กขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ โอเคมาแล้วไม่ค้างละ เพราะตอนแรกนึกว่าแบบอยู่ดีๆนึกว่าไฟไม่ดี หล่อแท้ขอบคุณครับ เมื่อกี้เราได้กิจกรรมมาอัธสองสองแม่ห้ามม่วนซื่นขอบคุณมากครับสำรวจเครื่องราง ปิ๊บ เดี๋ยวจะลงแล้วนะครับ อีก4นาทีอีก4นาที ขอชั่วโมงหนึ่ง4นาทีลงแล้ว ถ่าย EP ที่เท่าไหร่ตอนนี้โอ้
You not go
10ตอนน้ำฝนกำลังยามบ่ายยามนี้นะครับ19ขอบคุณนะครับ ค้างอีกแล้วเหรอทำไมค้างบ่อยจังเลยผมไม่จ่ายเน็ตหรือเปล่าเนี่ย การเชื่อมต่อไม่เสถียรแจ้ง
Get what
ลงแล้วเพิ่ม
is mean
จะลงแล้วเพิ่งเข้ามาดูอุ้ยสวัสดีนะครับ ค้างอีกแล้วเพราะจะลงเพราะมันค้างอ่ะ เดี๋ยวอยู่ฝืนอยู่ต่อสักชั่วโมงนึง เดี๋ยวอยู่ฝืนอยู่ต่อสักชั่วโมงนึง อีกนาที ค้างอะครับ EP ตอนนี้ถ่าย EP ที่31แล้วครับ31 32ครับ แต่ออน EP ที่20เท่าไหร่เราไม่รู้วัน27หรือ EP ที่20เท่าไหร่เราไม่รู้วัน27หรือ
Very rude.
ตอนนี้อยู่ห้องแต่งแต่นะครับ คุณที่ครับผมมาขอบคุณมากๆนะครับอู้เหมือนจะค้างอีกแล้ว58นาทีอีก2นาทีเราจะลงแล้วนะครับ คือจะไลฟ์ให้ชั่วโมงหนึ่ง ค้างไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ค้าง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  ค้างหายหายมันเขียวเขียวแดงแดงอ่ะ มันเขียวแดงเขียวแดงเขียวแดง
Okay, you bye bye.
ติดตามนะผมนะครับแสดงเรื่องขอบคุณครับ พี่น้ำฝนขอบคุณมากครับขอบคุณกำลังใจในยามเย็นครับ
ไม่แกโทรสิถามเขาหน่อย
15 ดอกเลยขอบคุณครับพี่น้ำฝน เราไม่ได้มาแบบเจอกันนาน
เออก็แกลองโทรฉันจะได้ไอ้นี่เขาด้วย
ขอบคุณมากนะครับบ้าน
บายบาย
ตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้อยู่ แต่งหน้าครับเดี๋ยวจะลงแล้วคนขอบคุณกำลังใจด้วยนะครับไม่ดีเปล่านะดี
โควิด
ไม่ห้างมนซื่นขอบคุณครับ
เคยูบายบาย
อีก 1 นาทีจะลงแล้วให้ชั่วโมงหนึ่งเป๊ะๆเลย ขอบคุณนะครับหล่อใจสลายโอเค bye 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 ทุกคนด้วยนะครับ bye bye เนี่ยครับขอบคุณกำลังใจที่ส่งให้กันด้วยนะครับ
Shit on you bye
สนุกมากเลย
No say bye.
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ เฮ้ยมีป๊อปสยามด้วย
Shit on you shit on you anyway bye.
วะ โอเคครับโอเค bye bye นะครับ
โทรดิ
เน็ตผมน่าจะไม่ดีด้วยแหละขอบคุณของขวัญปิดท้ายพี่น้ำฝนนะครับ
เขามากลับบ้านยัง
ใกล้ชั่วโมงแล้วจะชั่วโมงแล้วฮะ
ก็ลองโทร สิ
bye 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 ทุกคนด้วยนะครับผมร้อยมัน1 ชั่วโมงแล้วผมก็จะลงเลยตอนนี้59แต่ละชั่วโมงแล้วล่ะ1 ชั่วโมงแล้วโอเค
เออ จะได้เขาจะได้มีกำลังใจ
ขออนุญาตลงก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ
ไม่เอาหรอก บอกโบ